บันทึกไว้ อ่ะ
ทำไมต้อง
เด็กๆคะ
หน
เราจะขึ้นบทที่สามนะคะเรื่องรัตติการอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ
หนังสืออยู่ไหน
เด็กๆฟังก่อนเนาะเด็กๆฟัง
หนังสือ
อ่ะ เด็กๆอันนี้เดี๋ยวคุณครูแพรจะพยายามสอนในหนังสือให้จบนะคะถ้าอันเนี้ยมันมันต้องมันจะมีเวลาเหลืออยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนโปรแกรมนะคะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่า โรงเรียนสามารถแบบเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะมันก็จะง่ายกว่า เนาะ กับการทำที่บ้าน แต่ว่าในช่วงนี้คุณครูแพรจะสอนในหนังสือก่อนนะคะในส่วนในเรื่องของโปรแกรมเดี๋ยวจะพาทำนะคะอ่ะ เราขึ้นบทที่สามเรื่องรัตติการนะคะ อ่ารัตติการถ้าใครมีหนังสือเด็กๆก็สามารถเปิดไปอะไรคะเปิดไปพร้อมกับคุณครูแพรได้นะคะอ่ะอันนี้ อันนี้ครูแพรเปิดแล้วให้เด็กๆ อ่านไปด้วยได้ปะ อ่านออกไหม อ่ะอ่านไปพร้อมกันก็ได้เนาะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าคืนหนึ่งขณะที่โป้งเดินอยู่ในบ้านโป้งได้ยินเสียงคนกำลังพูดคนนี้คือใครเนี่ยคนนี้น่าจะคือใคร พ่อแน่ๆ
พ่อ
เออพ่อแน่ๆพ่อโป้งแน่ๆเลยใช่ไหมคะอ่าพ่อทีนี้อ่ะทีนี้ตัดมาที่พ่อพ่อบอกว่า ใช่ ใช่จ้ะเด็กๆต้องชอบแน่เลยโดยเฉพาะโป้ง อันนี้อันนี้หนูอ่านเองได้ไหม อ่านเองได้ไหม ให้เด็กๆอ่านเองเนาะให้เด็กอ่านเองแล้วก็เดี๋ยวครูแพรก็จะเปิดให้แล้วครูแพรก็จะอธิบายให้ฟัง โอเค ให้เวลาอ่าน สิบวินาที ทีนี้จะถาม เด็กๆตอนนี้เด็กๆว่าพ่อคุยกับใครอยู่
แม่ค่ะ
อ่าแม่กำอ่าพ่อกำลังคุยกับแม่ คุยน่าจะคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยลูกคุยเรื่องอะไรกันคะ
คุยเรื่อง รัตติการ
หนังสือ
รัตติกาล
อ่าหนังสือรัตติการพ่อกับแม่เขาน่าจะอยู่บ้านเดียวกันไหมเนี่ยลูก
ไม่
ไม่
ไม่อยู่บ้านดิ
แม่ต้องอยู่ค่ะ
เออ อ่าไม่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าพ่อกับแม่คุยกันผ่านผ่านอะไรเนี่ยลูก
ผ่านจอทีวี
โทรศัพท์ค่ะ
อ่าผ่านโทรศัพท์หรือว่าผ่านแบบอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์เป็นทีวีนะลูกเนาะอ่าทีนี้ต่อไปหน้าหน้าต่อไป อ่า สิบวินาที
ซื้ออะไรคะ ไปนั่งกัน ครู ของชุมชน
จบยัง
ไปห้องสมุดของชุมชน
อ่ะโอเค เด็กๆ อันนี้เราตัดไปที่นะครูแพรถาม คุณครูพาโป้งกับก้อยไปที่ไหนลูก
ที่ห้องสมุดค่ะ
อ่าในห้องสมุดของอะไรลูก
ห้องสมุด สมุดชุมชนค่ะชุมชน
อ่าห้องสมุดชุมชนเนาะ แสดงว่าห้องสมุดชุมชนเนี่ย ต้องมีอะไรอยู่ในนั้นแน่ๆเลย
ใช่
มีหนังสือเนาะ เออ ต้องมีหนังสือโป้งกับก้อยไปโรงเรียนแล้วนะตอนเช้านะ อ่าหน้าต่อไป หน้าต่อไป อ่ะ
สนุกสนุกสำหรับ
อ่านในใจอ่านในใจ
เครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านี้ ได้คะ นี้ใช้ทำอะไรคะ
อ่า โอเค อ่ะ จบยัง จบแล้วนะ เด็กๆ
ค่ะ
เมื่อโป้งกับก้อยมาถึงในห้องสมุดนี้แล้วน่ะ อ่า ก็จะมีในห้องสมุดแน่นอนแหละต้องมีอะไรลูก ต้องมีอะไร ต้องมีหนังสือแน่นอนใช่ไหมอ่ามีหนังสือแน่นอน
สมุด สมุด หนังสือ
ห้องสมุดเนี้ย นอกจากจะมีหนังสือแล้ว ยังมีอะไรอีกไหมลูก
คุณครูคะ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์ขอ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
อ่า
อนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
นอกจากมีหนังสือแล้วก็ยังมีคอมพิวเตอร์ อ้าว ใครสงสัยล่ะทีเนี้ย ก้อยสงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะ คอมพิวเตอร์จะมาทำอะไรอยู่ในคะ
คุณครูคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ ไปเลยลูก อ่ะ อ่ะ เป็นไงคะ ก้อยก็เกิดอาการสงสัยใช่ไหมลูกว่า เอ้า ห้องสมุดเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ควรมีแต่หนังสือ หนังสือสิ แล้วจะมีคอมพิวเตอร์ไว้ทำไมนะ เด็กๆสงสัยไหมว่ามันมีทำไม คอมพิวเตอร์เนี่ยมันต้องมีหนังสือสิเนาะ ห้องสมุดนะลูกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไว้สอบ
อ่า
ค่ะ
ค่ะครู
อ้าว เขาบอกแล้วว่า คอมพิวเตอร์มีไว้เพื่ออะไร อ่ะ ให้อ่าน อ่ะ อ่าน อ่านเองนะ อ่านเอง เพราะว่าถูกแล้ว อ่านเอง
อ่านหนังสือ คุย ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตค้นหาหนังสือที่ต้องการและเล่นเกมเพราะ จะรบกวนผู้อื่น เราไปอ่านหนังสือกันเถอะได้เลยก้องอยากอ่านเรื่องปฏิกรรม
อ่า ทีนี้เด็กๆได้คำตอบหรือยัง เด็กๆได้คำตอบหรือยังว่าคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดไว้ทำอะไรลูก เด็กๆได้คำตอบหรือยังลูก
ได้แล้วค่ะ
แล้วค่ะ
อ่า ได้แล้วใช่ไหมคะ
อ่านหนังสือค่ะ
ค้นหาหนังสือที่ต้องการค่ะ
อ่า อ่า ไว้อ่านหนึ่งเลย ไว้อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เด็กๆรู้จักหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
มันคือน่ะมันเป็นแบบ
ไม่
ค่ะ
เขาจะเอาหนังปกติหนังสือของเราเนี่ย มันจะเป็นกระดาษใช่ไหมลูก แต่ว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันจะเป็นไฟล์
ค่ะ
หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อีบุ๊ก อ่า อ่าเด็กๆอาจจะเคยได้ยินคำว่า อีบุ๊ก นี่
อีบุ๊ก
อ่าอีบุ๊กก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็คือเราสามารถไปอ่านหนังสืออยู่ในคอมพิวเตอร์ได้
แม่หนูชื่อ
เขาก็จะเอาไฟล์ไปหรือ หรืออาจจะอยู่ในอินเทอร์เน็ต เราก็ไปอ่าน อ่าเราก็ไปอ่านเป็นเป็นรูปร่างเหมือนหนังสือเลย แต่ว่าไม่ใช่กระดาษแค่นั้นเอง แต่แต่จะไปอยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปแน่นอน เมื่อมีคอมพิวเตอร์อ่าเราก็จะต้องอะไรคะ สามารถค้นหาความรู้บนอินเทอร์เน็ตได้ไหม
อินเทอร์เน็ต
อ่าอินเทอร์เน็ตได้แต่ว่าถ้าคอมพิวเตอร์นั้นไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้บนอินเทอร์เน็ตได้ไหมนี่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โอ้ไม่ได้สิเพราะว่าไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะลูกนะอ่าทีนี้ต่อไปอันที่สามค้นหาหนังสือที่ต้องการอ่ะเอ้าครูแพรทำไมทำไมคอมพิวเตอร์ถึงค้นหาหนังสือที่ต้องการได้ และคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องอ่ะถามคำถามเด็กๆอีกว่า
ต้องเพราะว่า
แล้วคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยสามารถค้นหาหนังสือได้ไหมในห้องสมุด สมมุติในห้อง
ใช่ค่ะ
สมมติว่าในห้องสมุด
อาจจะเก็บไฟล์
โรงเรียนอนุบาลนนท์เนี่ยอ่ะในห้องห้องสมุดอนุบาลนนท์มีคอมพิวเตอร์อยู่ แล้วเด็กๆอ่ะก็สามารถค้นได้ใช่ไหมหนังสือในห้องนั้นผ่านผ่านระบบอ่าคอมพิวเตอร์ แต่ครูแพรเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ของครูแพรเนี่ยของจองส่วนตัวเนี่ยค้นหาหนังสือในห้องสมุดของโรงเรียนอนุบาลนนท์เด็กๆคิดว่าจะหาเจอไหม
ไม่อ่ะ
อ้าวไม่เจอเพราะอะไรบอกคุณครูแพรหน่อยเพราะอะไร
ว่าไม่ได้เชื่อม
อ้าไม่ได้เชื่อมหรือการไม่ได้อะไรคะไม่ได้ลงข้อมูลใช่ไหมลูกในโปรแกรมเนี่ยในโปรแกรมอ่าหนังสือในห้องห้องสมุดเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมว่าชื่อว่า e-library อ่า e-library ก็คือการแบบแต่ว่าเราต้องไปใส่ในอ่าข้อมูลอ่าใส่ข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์หรือในโปรแกรมนะลูกนะถ้าหนูโตขึ้นไปในเรียนอาจจะเรียนมัธยมนะคะหรือว่าเรียนมหาลัยเนี่ยในห้องสมุดเนี่ยเราจะไม่เราไม่ใช่ว่าเราอะไรคะเราเดินดุ่มๆไปหาห้องสมุดโอ้ห้องสมุดในมหาลัยนะลูกครูแพรจะบอกว่ามันใหญ่มากเลยเยอะมากหนังสือน่ะมีมีมีชั้นหนังสืออ่ะโอ้โหแบบสี่ห้าชั้นเด็กๆจะเดินไปหาเองได้ไหมได้ไหมเด็กๆว่า
ไม่
โอ้หาไม่เจอหรอกเนาะหาทั้งวันหาทั้งเดือนก็หาไม่เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงต้องมีโปรแกรมอ่ามีโปรแกรมของห้องสมุดเอาไว้เพื่อเราจะ search หาหาหนังสือเล่มนั้นๆพอเจอแล้วว่าอยู่ชั้นไหนเล่มที่เท่าไหร่รหัสอะไรเนี่ยเด็กๆก็สามารถเดินไปหยิบได้เนี่ยเราถึงจะสามารถอะไรคะสามารถหาหนังสือในห้องสมุดนั้นได้อ่าแล้วก็มันไม่ได้เชื่อมต่อกันทั่วประเทศนะลูกนะห้องสมุดหนึ่งก็ใช้โปรแกรมอันหนึ่งนะอ่ะต่อไปอันสุดท้ายอ่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ในห้องสมุดสามารถเอาไปเล่นเกมได้ไหมลูกเล่นเกมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ได้ต้องไปเล่นที่บ้านค่ะรบกวนคนอื่นค่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน เออรบกวนคนอื่นแน่นอนเพราะว่าเล่นเกมอะไรคะมีความสนุกสนานมีความมันในมือก็ไม่ใช่ไหมกดใหญ่เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะลูกเนาะเพราะว่าห้องสมุดเนี่ยมารยาทในการเข้าห้องสมุดก็คือห้ามเสียงดังรบกวนผู้อื่น
ห้ามเล่นเกม
ห้า ที่แน่ๆเลยห้ามรบกวนผู้อื่น ห้ามเสียงดังด้วยนะเวลาเด็กๆถ้าเด็กๆเคยเข้าห้องสมุดนะหรือแม้กระทั่งเข้าร้านหนังสือ ใช่ไหมเด็กๆเคยเข้าร้านหนังสือไหมลูก บี ทู เอส บี ทู บี ทู เอส
ค่ะ
ซี เอส อย่างเงี้ย เด็กๆเห็นไหมว่าในห้องในในร้านแม้กระทั่งในร้านหนังสือเขาเสียงดังไหมตะโกนโวกเวกโวยวายไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ใช่ไหมคะเพราะว่าคนที่เข้าร้านหนังสือเนี่ยเขาจะต้องใช้สมาธินะคะไม่รบกวนผู้อื่น
ไม่ ค่ะ
อ่า ทีนี้ทีนี้ต่อไปหน้าต่อไปอ่าเด็กๆดูอ่ะ
อ่ะ
ให้เด็กๆอ่านเองอ่ะ เองนะอ่านในใจ
เฮ้ยน่าเล่นจังเลย แต่จะรบกวนคนอื่นปิดเกมดีกว่า ก้อยเลือก ก้อยเลือกอ่านหนังสือในคอมพิวเตอร์ ชื่อหนังสือชุดมานะมานีอย่างเพลิดเพลิน
อ่าโอเค เด็กๆคะในหน้านี้ ก้อยไปเจออะไรเข้าเนี่ยลูกก้อยไปเจออะไรเข้า
เกมค่ะ
อ่าเกมอยากเล่นไหมถ้าถ้าหนูไปเจอหนูอยากเล่นไหม
ไม่
เฮ้ยจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าพอเห็นเกมอุ๊ยมีคนเปิดเกมไว้อุ๊ยอยากเล่นดีกว่าเล่นดีไหมเล่น <laughs> เล่นแน่นอนใช่ไหมอ่าไม่เล่นนะ
ใช่มาเล่น
โอ้เป็นเด็กดีจังเลยทีนี้ก้อยก้อยเหมือนเด็กๆเลยก้อยอะไรคะตัดใจเลยอุ้ยตัดใจอุ้ยปิดเกมอ่ะออกจากเกมให้เขาเลยปิดเกมแล้วก้อยก็เลยอะไรคะเลือกอ่านหนังสืออ่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ชื่อว่าหนังสืออะไรลูก
หนังสือมานะมานี
มานะ
มานะมาน
อ่ามานะ
ค่ะ
ี
มานี
มานะมานี
เนาะ อ่าโอเคก้อยอ่านหนังสือไปปุ๊บอ่านปุ๊บอ่านปุ๊บอ่านปุ๊บปุ๊บอ่าใช้แบบนั้นเลยใช่ไหมคะทีนี้ก้อยก็อยากจะพักสายตาพอก้อยอยากพักสายตาปุ๊บเป็นไงคะ ก้อยก็หันมาอะไรคะเจอใครเนี่ยเจอใครนอนอยู่
โป้งค่ะ
อ่าเจอโป้ง นั่งอยู่เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนาะมันมีด้วยด้วยมันมีจำกัดใช่ไหมคะโป้งก็เลยอะไรคะไม่มีเครื่องว่างที่จะใช้เลยนะลูกเนาะอ่าทีนี้ต่อไป ปึ๊บ ก้อยก็เลยอะไรคะใจดีให้อะไรคะให้โป้งให้โป้งใช้อะไรคะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ต่อจากก้อยใช่ไหมอ่าทีนี้พอโป้งไปใช้คอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยโป้งก็เลยอะไรคะเปิดหนังสือชื่อว่าหนังสืออะไรลูก หนังสือรัตติกาล
ติกา
อ่า อ่าหนังสือรัตติกาลปึ๊บพอเวลา
รัติกา
รัตติกา
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเร็วเร็วเหมือนโกหก เร็วปุ๊บ อ่าเร็วมากเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าโป้งอะไรคะยังอ่านหนังสือไม่จบ ว้ายอ่านหนังสือไม่จบไม่จบแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี คุณป้าคนนี้เลยมาเปิดอะไรเนี่ย มาแก้ผ้าโชว์ใช่ไหมเนี่ย มาแก้ผ้าโชว์ไหม
<laughs>
ผ้า ขึ้นอ่ามาเปิดผ้าโชว์ปุ๊บป้าเลยบอกว่าอ่า
ไม่ ไม่อะ
ไม่ใช่ว่าเราจะอ่านหนังสือผ่านอะไรคะคอมพิวเตอร์ได้อย่างเดียวหนังสือหรืออีบุ๊กอะหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะหรืออีบุ๊กนะแต่ว่าเด็กๆสามารถอะไรคะอ่านต่อในอุปกรณ์สื่อสารต่างๆได้ในอื่นๆได้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอะไรลูก iPad โทรศัพท์อะไรอีกโหเยอะแยะเลยใช่ไหมคะอ่า
แล้วก็ ไอโฟน ห้าจี เดียว
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสามารถอ่านได้ไม่ว่าไอ iPad iPhone โทรศัพท์อะไรมือถือต่างๆแท็บเล็ตนู่นนี่นั่นว่าแต่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมคะก็อ่านปุ๊บต่อไป
เชื่อมต่อแล้วแน่เลย ค่ะ
ปุ๊บโป้งเป็นไงอ่าโป้งก็โอเคขอบคุณครับแล้วทีนี้คุณป้าคนนี้ก็เลยบอกว่าอ่าให้เด็กๆนะคะช่วยกันปิดสวิตช์คอมพิวเตอร์แล้วเก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะอ่าเมื่อออกจากเมื่อเราใช้คอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะเด็กๆเราจะต้องปิดสวิตช์คอมพิวเตอร์ปิดสวิตช์แบบเรากดปิดไปเลยได้ไหม
กันปิด แล้ว ผมมา นะคะ
ได้ไหมคอมพิวเตอร์นะลูก
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เพราะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะต้องอะไรคะเขาเรียกว่าเราจะต้อง shutdown นะคะก็คือเปิดปิด โปรแกรมนะคะถ้าเด็กๆไปกดมันปิดโทรทัศน์ที่บ้านนะคะไม่ได้นะคอมพิวเตอร์จะพังและเด็กๆจะไม่มีใช้นะลูกเนาะ
คุณครูคะที่หนูเรียนอยู่หนูใช้คอมพิวเตอร์เรียน
อ่ะ อ่านั่นแหละนั่นแหละหนู shutdown เป็นไหม shutdown เป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
อ่าโอเคเก่งมากเนาะอ่ะทีนี้เด็กๆดู
หนูใช้เรียนทุก
จ้ะอ่ะทีนี้เป็นไงคะโป้ง โป้งโอ้โหโป้งมีมือถือหนึ่งเครื่องโอ้โหโป้งก็เดินเลยค่ะเดินอะไรคะเดินโทรศัพท์ไปเลยเดินดูโทรศัพท์อ่านหนังสือรัตติกาลอยู่ในมือถือไปเดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลับบ้านปึ๊บ แมวโป้งเป็นอะไรเนี่ยลูกตกอะไรลงไปเนี่ยตกอะไร ตกหลุมใช่ไหม เด็กๆอ่ะทีนี้ ถามเด็กๆหน่อยทำไมโป้งถึงตกหลุมลงไปอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าอะไรลูก
มัวแต่ดู เพราะว่าอ่านหนังสือจนเพลินเลยค่ะ
เออเพราะ อ่าเพราะว่าโป้งมัวแต่มองโทรศัพท์ไม่มองอะไรลูกไม่มองอะไร
ไม่มองทางค่ะ
ค่ะค่ะ
เออไม่มองทางเลยไม่มองทางเป็นไงเจ็บตัวไหมเนี่ยเจ็บตัวไหม
ไม่มองทาง
เอาแต่ดูที่โทรศัพท์เลย
เจ็บเลยค่ะ
อ่าเจ็บหนึ่งเจ็บตัวแถมยังอะไรลูกแถมยัง
ลูกหมาก็ตกใจด้วย
เออแถมแบบว่าอะไรเลยโทรศัพท์ก็พังเนาะเออเห็นไหม
ค่ะ
ปึ๊บอ่าทีนี้ ทีนี้คุณหมออะไรคะ คุณหมอเลยบอกว่าอ่าเทคโนโลยีมีประโยชน์ไหม
เรามี
มีประโยชน์แต่ว่าก็อาจจะเกิดโทษได้
ประโยชน์
เพราะถ้าเราใช้ผิดที่ผิดเวลา บังเอิญบังเอิญว่าคุณหมอมีอะไรนี่ลูกหนังสืออะไรเนี่ย หนังสือรัตติกาลใช่ไหมลูก
ห้องสมุดมาให้
อ่า ใช่หนังสือ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คุณหมอขอโทษขอโทษอ่ะคุณครูคุณครูที่อยู่ห้องพยาบาลเนาะอ่ะครูยืมหนังสือจากห้องสมุดมาให้นะคะ มาให้โป้งอ่านอ่า ทีนี้ นะคะ พ่อกับพ่อกับอิมเนาะพ่อกับอิมก็กินข้าว
มีอีกยาวเลยสนุก
ใช่ อ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นมือขยับเลย
ทีนี้ อ่ะทีนี้เด็กๆดู เมื่อโป้งกับก้อยกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็เลยเล่าเรื่องอะไรคะห้องสมุดชุมชนให้คุณพ่อฟังนะคะ ทีนี้พอถึงเวลาเข้านอนเสร็จแล้ว
บอกรักไม่กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ พอนี้พอไปถึงเวลาเข้าเรียนแล้วอะไรคะพ่อบอกโป้งกับก้อยว่า เมื่อใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเสร็จแล้วนะคะ จะต้องปิดเครื่องให้เรียบร้อย แล้วก็รักษาความสะอาดบริเวณใกล้เคียงด้วยอ่าโอเคเห็นไหมพอกินขนมอะไรเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะลูกเนาะอ่าเสร็จแล้วอะไรคะ ทีนี้โป้งก็อ่านหนังสืออะไรคะจนจบปึ๊บแต่ว่าอิ่มเด็กๆดูอิ่มสิอิ่มอิ่มเป็นไงอิ่มยังถืออันนี้ไว้ให้พ่ออยู่เลยเห็นปะ
แล้ว <laughs>
อ่ะ
ถือไว้ทำไมอะตาลายเลย
อ่ะเด็กๆขาเด็กๆเราเรามาช่วยกันเราเรามาช่วยกันคิดอันนี้หน่อยสิเรามาช่วยกันคิดอันนี้หน่อย อ่าข้อที่หนึ่งวิครูแพรมีคำถามถามเด็กๆว่าถ้าผู้ปกครองของนักเรียนคุยโทรศัพท์ขณะขับรถนักเรียนจะมีวิธีการอย่างไร
ก็
ยึดมือถือ
โอ้ โหดจังเลยยึดมือถือมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
บอกบอกพ่อแม่ค่ะ
บอกพ่อแม่ว่าอะไรลูกโอ้ คนตั้งกี่คนเนี่ยมี
บอกพ่อแม่ว่าเก็บโทรศัพท์ก่อนค่ะ
มีพีท มีอ่ามีพีทตอบอยู่คนเดียวอ่ะ บอกพ่ออ่าเราอาจจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า
พ่อห้ามดูโทรศัพท์ในรถนะเดี๋ยวมัน
อ่ะมันอันตรายนะลูกเนาะมันอันตราย
ยึดมือถือค่ะ
อันตราย
มันอันตราย
โอ้ยึดมือถือโหดมากโหดมาก อ่ะนะคะก็คือแบบว่า เวลาที่อ่ะโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยเป็นไงคะมีสมาธิในมีสมาธิในการขับรถนะลูก
อาจจะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะ
อาจจะ
ไม่มี
ตายค่ะ
ไม่มีสมาธิค่ะ
อาจจะ ตายได้ค่ะ
ใช่ อ่ะทีนี้โอเค
ฟังเพลงในรถก็
อ่ะฟังเพลงได้อยู่แต่ว่าเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะมาเล่นไลน์ไม่ได้นะกลัวไม่ได้นะลูก
ค่ะ
อ่ะทีนี้ต่อไปข้อที่สองถามว่าถ้าโทรศัพท์ของผู้ปกครองดังขึ้นขณะชมภาพยนตร์นักเรียนจะทำอย่างไร
ยึดมือถือเหมือนเดิมค่ะ
บอกให้ผู้ปกครอง
ปิดโทรศัพท์ค่ะ
ปิด บอกให้ผู้ให้ผู้ปกครองปิด
นักเรียนเด็กๆเด็กๆเคยไป
ปิดเครื่องค่ะหรือไม่ก็ให้ผู้ปกครองออกไปคุยก่อน
ชมชม โรงภาพยนตร์ไหม
วิ่งออกจากโรงหนังค่ะ
ค่ะ
โอ้รีบออกจากโรงหนังเลยเหรอแต่ว่าเด็กๆฟังนะมารยาทในการอะไรคะชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะเด็กๆหนึ่งเลยโทรศัพท์เนี่ยต้องปิดเครื่องหรือว่าเปิดไม่มีเสียงนะคะอ่าอันนี้มารยาทเลยนะลูกเนาะอ่ะทีนี้ต่อไปเด็กๆใครที่
ให้ผู้ปกครองไปออกไปคุยก่อน ปิดเครื่อง ค่ะ
มีแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆอ่ะเปิดหน้านี้เปิดไปที่หน้ายี่สิบสี่
เสร็จแล้วค่ะ
สำหรับใครสำหรับใครที่ไม่มีเดี๋ยวคุณครูแพรจะส่งรูปภาพนะคะส่งรูปภาพเข้าไปในไลน์กลุ่มและเด็กๆสามารถ ใช้อะไรคะจะปริ้นออกมาหรือจะทำใส่บนรูปภาพได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ
ค่ะ
ส่งครูแพรนะอ่ะ โอเค เด็กๆ จะทำเองหรือจะช่วยกันทำ
ช่วย
อ่าเอาแล้ว
ช่วยกันทำ
เอาช่วยกันทำเลยกันทำเอง
ช่วยกันทำ ค่ะช่วยกันทำ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะช่วยกันทำก็ได้ช่วยกันทำก็ได้
ช่วยกันทำทำเองก็ได้ ทำเอง
อ่ะทำเองก็ได้อ่ะเอาแล้วเอาเอายังไงเอายังไง เวลายังเหลือ ช่วยกันเองช่วยกันทำหรือว่ายังไง
ช่วยกัน ทำเองค่ะช่วยกันเองค่ะ
ทำเอง
อ่ะช่วยกันทำอ่ะโอเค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 
ง่ายๆทำเองช่วยกันทำ
อ่ะช่วยกันทำอ่ะดูข้อที่หนึ่ง
ทำเองเขียนเครื่องหมายผิดกับถูกแค่นี้ค่ะ
ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง เออฟังเถอะช่วยกันทำนี่แหละอ่ะข้อที่หนึ่ง
โอเคค่ะ
ใส่หูฟังและเปิดเพลงเสียงดังขณะค่ะเดินข้ามถนนถูกหรือผิดเนี่ยเหมาะสมไหม
ผิดค่ะล่ะ ผิดค่ะ
อ่าผิดอ่ะกาลงไปเครื่องหมายผิด ต่อไปข้อที่สองใช้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพขณะถีบจักรยานโอ้โหปั่นจักรยานแล้วก็ถ่ายภาพถูกหรือผิด
แล้วคะ ผิดครับผิดค่ะ
อ่าผิดผิดแน่นอนต่อไปข้อที่สามใช้สมาร์ทโฟนในที่มืด เอ๊ะมืดปิดไฟแล้วใช้โทรศัพท์ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะผิดเลย
ไม่ได้ผิดหรือถูก เอาผิด
ผิดค่ะ
โอ้ทำไมใช้ไม่ถูกสักอะไรเนี่ย ต่อไปข้อที่สี่เล่นแท็บเล็ตขณะกำลังง่วงนอน ถูกหรือผิดเนี่ย
ผิดค่ะ
โอ้ผิดสินะลูกนะนอนถึงเวลานอนก็ถึงเวลานอนเราต้องอะไรลูกนอนนะลูกเนาะ
ผิดไม่เหรอคะ
อันนี้ผิดหมดเลยอ่ะต่อไปข้อที่ห้าใช้คอมพิวเตอร์ตามเวลาที่ตกลงกับผู้ปกครองถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
อ่าถูกใส่เครื่องหมายถูกลงไป
ถูกครับ
ต่อไปข้อที่หกใช้สมาร์ทโฟนขณะเดินขึ้นลงบันไดในโรงเรียนถูกหรือผิดนี่
ผิดค่ะ
ผิด
โอ้อาจจะทำให้เราเป็นอะไรด้วยอาจจะทำให้เราทำอะไรเนี่ย
ลงค่ะ
โอ้ตกบันไดนะตกบันไดมาคอหักตายเลยนะ
บันไดหัวฟาด
ใช่อ่าต่อไปข้อที่เจ็ดเปิดโอกาสให้เพื่อนคนอื่นๆได้ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องไหม
ได้
ถูกไหมถูกอ่าถูกต้องเนาะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
เราต้องรู้จักแบ่งปันคนอื่นเพราะว่าคอมพิวเตอร์เป็นไม่ใช่ของเราคนเดียวนะลูกเนาะไม่ใช่ของส่วนตัวถ้าอยู่ในใช้สองส่วนรวมเราอย่าใช้นานนะคะต่อไปข้อที่แปด ใช้ไขควงงัดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมไหมนี่
ผิดค่ะ
ไม่ได้
โอ้ผิดไม่เหมาะสมเลยมันจะไปงัดของเขาได้ยังไงเราไม่ใช่ช่างนะลูกเนาะ
ค่ะ
ต่อไปข้อที่เก้าเดินกลางร่มคุยโทรศัพท์ในพื้นที่โล่งขณะที่มีฝนตกและฟ้าผ่าโอ้โห
เรายัง เท้าผ่าเลยนะคะ
โอ้ฟ้าผ่าเลยใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมเนี่ย
ก็คือผิดผิดค่ะผิด
อ่าผิดอ่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกันถูกหรือผิด
ถูกค่ะถูกค่ะถูก
อ่า ถูก อ่าโอเค จบแล้ว
เด็กหนูดีกว่า
อ่ะอย่าลืมเช็คคำตอบนะ
ได้เลยว่า
วันเสาร์นี้เด็กๆปสองทุกคนอย่าลืมมารับ นมแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะคะครูแพรจะอ่าฝากแบบ
ค่ะ
แบบฝึกหัดไปให้ด้วยนะคะ
วันเสาร์ใช่ไหมคะครูแพร
ใช่ใช่ใช่ของเราช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวครูแพรจะฝากแบบฝึกหัดของวิชานี้ไปให้ด้วยนะคะแต่ว่าเป็นถ่ายเอกสารนะลูกนะอ่ะ
ได้ ค่ะ
โอเค ดูแล้วเนาะเดี๋ยวครูแพรอันนี้ให้
ค่ะ
อ่ะเด็กๆมีอะไรจะสงสัยสงสัยถามครูแพรไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลยเหรอโอ้โห
มีแค่สองหน้าใช่ไหมครับ
อะไรนะ
มีแค่สองหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสองหน้าสิบข้อก็พอแล้วลูกหนูจะเอาอีกเหรอเอาอีกก็ได้นะแพรยินดี
ไม่เอาค่ะ
เอาแหมรีบปฏิรีบปฏิเสธเลย
ไม่ครับ ไม่เอา
แหมพอพูดว่าเอ้ยครูแพรเอาให้อีกเนี่ยแหมรีบปฏิเสธเลยไม่ค่ะไม่ค่ะครู เด็กๆรักการเรียนมากเลยลูก เด็กๆรักการเรียนมากเลยแล้วชอบการเรียนมากเลยพอบอกว่าเอางานเพิ่มไม่ค่ะไม่ค่ะเนี่ยรีบตอบใหญ่เลย
<laughs> ลูกพีชอ่ะ
แสดงว่ารักแสดงว่ารักการเรียนทุกคนเลยเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
ลูกพีชเป็นคนพูดเอง
<laughs> ไม่ค่ะไม่ค่ะเขาบอกว่าไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะครูแพร ใหญ่เลยโอ้โหพร้อมใจกันมากจ้ะพร้อมเพรียงกันมากจ้ะ นะหาหากลุ่มก่อนกลุ่มครูแพรเยอะมากเลย เดี๋ยวนะวิทยาการคำนวณ
กลุ่มแพรห้องสามเหรอคะ
ใช่กลุ่มที่เป็นเรียนวิชาเราไง เดี๋ยวครูแพรกำลังครูแพรส่งไปให้ในกลุ่มนะ ใช้ทำผ่านมือถือได้นะแล้วก็แต่ว่าก่อนอ่าเขียนชื่อตัวเอง ลงไปนะ ทำเป็นใช่ไหมผ่านมือถืออะ กากบาท
ทำเป็นค่ะแต่หนูทำไม่เป็น
อ่า รู้เป็นอยู่แล้วแหละเราเป็นคนยุคใหม่เราเป็นเจนหรือว่าใครที่ทำใส่ในสมุดก็ทำใส่แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูแพรเนาะ
ให้น้องพันก็ให้นะชุดแดง